น้อง
สวัสดี
สวัสดีครับน้องบีดโอ้โหวันนี้ชุดแพรวพราวมากเลย
แพรวพราวค่ะ
หืมตำยังไม่ได้หยุดเลยนะตั้งแต่เย็นนะเห็นพี่ขี่รถผ่านเห็นตำกันวุ่นเลยนะ
งง งงงงง
เฮ้ยตำอะไรอยู่ครับ
เอ่อกุ้งสดกับไข่แมงไข่ไอ้นั่นไข่ปลาหมึกค่ะ
รวมกันเหรอครับ
รวมค่ะ
กุ้งสดไข่ปลาหมึก ราคาเท่าไหร่ครับ
เออหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่นะ นะน้องโอ๊ตนะน้องโอ๊ตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ <laughs> โอ้วันนี้ชอบชุดแม่ค้ามากเลย
รับอะไรดีคะไลน์แมนหรือเปล่าคะ <laughs> เห็นไหมคะ
ชัดแจ๋วเลยครับ
ป้าไก่ไม่ยังตลาดมืดสิ มาเดินตลาดมืดเหรอ
เนี่ยหนูอยากกินไข่แล้วอ่ะ
ใส่ไข่อย่างว่ามา
ไข่อันเนี้ย
เจ้ากินหวานมันบอก
เปรี้ยวหวาน นี้
เออโอเคไข่มือไข่นั่นไข่นี่ กุ้งสด รับอะไรดีคะ อืม ใส่
นี่นะ
ยั่วๆค่ะ
เท่าไหร่นะ
เอ่อลูกค้าเพิ่มไข่อันนั้นด้วยไข่ปลาด้วย
เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี่นะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต่อไปจะเป็น หอยแครงใส่แต่ไหลบัวนะคะ ลูกค้าบอกว่าใส่แต่ไหลบัว ลูกค้าไม่อยากกินอย่างอื่น ผงชูรสค่ะ ร้อยห้าสิบบาทพอ ได้ห้าสิบบาทพอนั่ง มะเขือเทศค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วหวานไปค่ะเอาออกหน่อยนึง
ครับ นะตำไปเลยสิครับ
เออมาเลยค่ะ ปลาร้าค่ะ เออ หอยแครงใช่ไหมหนู
ใส่เข้าไปเลยนะครับยั่วๆนะ อันนี้เป็นยำอะไรครับน้องเบส
หอยแครงไหลบัวค่ะ
เท่าไหร่ครับแบบนี้
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นไงครับผ่านไหม คิว ซี
อร่อยค่ะ
อร่อยให้บอกต่อ
ไม่อร่อยไปหาหมอ
แล้วถ้าไม่อร่อยอ่ะ ถ้าไม่อร่อยอ่ะ
ไปหาหมอค่ะ
ไปหาหมอนะไม่ต้องอย่าไปบอกใคร
<laughs>
ไข่ไข่แมงดานะครับ
เอาใส่ไข่อะไรมั่งคะ
อ่าอันนี้ใส่
ไข่ไข่ปลาเรียวเซียวไข่แมงดาสองไข่ ไข่ปู
อันนั้นอะไร
อันนี้ไข่ปู
เนื้อของเริ่มหมดแล้วนะครับ
อันนี้ก็ได้ใส่ใส่ใส่รวมเลย
เป็นสามไข่เนาะ
ครับแล้วก็ยำหอยนางรมด้วย
ปลาร้าไหมคะ
ของก็เริ่มจะหมดไปแล้วนะครับ นี่ใกล้จะได้เก็บร้านแล้วดิ
ใกล้แล้วค่ะ ส่งท้ายคลิปพอดีเลย
<laughs>
เหนื่อยมากค่ะวันนี้ ผงนัวค่ะ
วันนี้ออกร้านมากี่โมง
ประมาณบ่ายสี่ค่ะ
บ่ายสี่โมงนะครับตั้งแต่บ่ายสี่ยังตำไม่ได้หยุดเลยนะ
พายุเข้าลูกหนึ่งแล้วก็ไปแล้ว
พายุเข้าลูกนี่
ที่แรกฝนจะตกก็แม่ไปปักตะไคร้มาเมื่อกี้
อ๋อไปปักตะไคร้มานะ ฝนเลยไม่ตกนะครับ
ร้านข้างๆบอกอย่าหาทำ
อย่า ชุดแม่ค้านี่แสบตามากเลยนะวันนี้นะ
สะท้อนค่ะยิ่งกว่าหลักกิโลอีก
ฮะ ยิ่งกว่าอะไรนะ
หลักกิโลสีสะท้อน
สีสะท้อนยิ่งกว่าหลักกิโลอีกนะน้องบีดน้องบีดว่านะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่
ไปไหนดี
ชุดเนี่ยสีสะท้อนแสงมากๆ
ฉันลืมเลยฉันใส่อะไรไปมั่งนี่ถ้าไม่อร่อยขอโทษด้วยนะคะ
คิดถึงจังเลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อน
จะหมดแล้ว
หลายคิวหรือเปล่า
ลูก ไม่มากแล้วลูก
อีกหลายคิว
อีกแค่สองโคกเอง
เอาเหรอ
เจ๊จะแม่จะเก็บกลับบ้านแล้ว
คือคือแบบได้มากเลยแม่เดี๋ยวนึง เหลืออะไรบ้างเนี่ย อ๋อเหลือหมดเลยใช่ไหมเหลือเหลือได้อยู่
ได้อยู่
แซลมอนหมดแล้วไม่เหรอ
หมดแล้วแซลมอนเหลือในตู้เลยลูกลูกอยากใส่อะไร
แซลมอนปูม้าหมดนะครับ วันนี้เรามามืดหน่อยนะ
โดนถล่มมาแล้วรอบหนึ่ง
หืมน้ำแตกกระจายเลยนะ
เปรี้ยวปากมาก
มาช้าไม่ได้กินนะร้านนี้นะ
มาเร็วก็ไม่ได้กิน
ทำไมอ่ะ
แม่ค้าชอบเลท บอกลูกค้าสี่โมงผมมาห้าโมงอย่างนี้ ลูกค้างงไปเลยค่ะ
นะอันนี้เป็นยำ
อะไรเดียวหนูกิน
สามไข่ค่ะ
สามไข่นะครับโอ้โหไข่ยังกับเม็ดลูกแก้ว
แม่ยำหมูยอก็ได้
ได้ค่ะลูก
เพราะหนูงดอาหารทะเลอยู่ตอนนี้
อืม
แล้วก็อีกไข่หนึ่งไข่อะไรตัวเองไข่แมงดาเหรอ
แม่เดี๋ยวหนูใส่วิ้ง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 ก่อน
ใส่หอยหอยนางรมเปล่า
ดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับ หน้าร้านแบบนี้เลยนะพิกัดร้านวงเวียนเรือใบนะครับ
ได้ค่ะแซ่บแน่นอนค่ะ <laughs>
ต่อด้วยยำอะไร
หอยนางรมค่ะ แคปของหนูใส่ปลาร้าไหม
ใส่ครับ
แพ้กี่วันแล้วไม่ใส่หรอ
เดือนหนึ่งค่ะเมษานู่นน่ะ
ใส่ใส่ทุกอย่าง
กินได้ไหม
โอ้
แอบกินอ่ะ
สบายมากค่ะ <laughs> มะนาวเริ่มหมดแล้วเนี่ย
เหนื่อยไหมแม่
เหนื่อยค่ะลูก
ทุกวันเลยปะ
ยำอะไรดีครับจดได้เลยนะครับยำแซ่บๆจ้า
ไม่หนูต้องจดปะนี่
แม่จำได้อยู่
โอเคโอเค
นี่ เราก็เทไปเลยสิคะ
หมดแล้วนะครับมีเติมไหมเนี่ย
มีนิดนึงค่ะ
ยังมีนิดนึงนะครับ
โอ้ย
ของผมสองร้อยนะครับ ใช้สแกนเข้านะ
ของตัวเองเป็นสามร้อยไอ้สามไข่สองร้อยบาท ไอ้
เป็นเป็นเป็นเท่าไหร่นะ
หอยหอยนางรมร้อยหนึ่ง ใช่ค่ะ
สามร้อยนะ
เห็นครกอย่านึกว่าส้มตำนะร้านนี้ขายยำนะครับ
โอนเข้าแล้วนะครับพร้อมเพย์
ค่ะ ชิมช่วยหน่อยค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วนะน้องโอ๊ตเป็นคนชิมแทนแล้วนะครับ ผ่านไหมน้องโอ๊ต
ผ่านครับ
นี่นะยกโป้อีกแล้วนะ ไม่เชียร์กันจะไปเชียร์ใครครับ
ธุรกิจครอบครัวค่ะ
อะไรนะ
ธุรกิจครอบครัว เราต้องหลอก ลูกค้าว่าอร่อย ตัวเองเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือหอยแครงกุ้งสดแล้วพวกไข่ไข่ค่ะ ปูม้าหมดแล้วลูก ใส่เนาะ
ฮะ
กี่เดือนกี่วันแล้วจมูก
โอ้ยเก้าวันเอง
โอ้ยฉันกินตั้งแต่สามวันแรก
แต่ไม่ต้องลืมก็ได้ค่ะ
โอ๊ตหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไรหรอก
โอนนะ
ค่ะลูก หมูยออย่างเดียวเหรอ เผ็ดน้อยๆพอ
อันนี้เป็นยำเลยครับน้องบีด
หมูยอเฉยๆค่ะ เขาใส่ให้ได้ อาจตัวเองเลือก มีหอยแครงกุ้งสด แล้วพวกไข่ไข่หนูอยากผสมอะไร หมูยอ เพราะว่ามันมันไม่ครบ
หมูยอแปดสิบจ้า
มันไม่ครบสูตรเจ๊
งั้นเอาหอยแครงกับหอยนางรมแล้วก็กุ้งสด
ได้ค่ะ ค่ะลูก
อันนี้เป็นยำอะไรนะ
ยำหมูยอเฉยๆค่ะ
เท่าไหร่ครับแบบนี้
โอ้ แปดสิบบาทค่ะ
มีคนคิดถึง
ใครว่า เกอร์ มีเต้าเกอร์ แป๊บนึงนะ มะนาว
จะดูเขาแอบมอง โอ้มะนาวเยอะมาก
แพงมากด้วย
เออ
โอ้โหนี่นะมะนาวนะ
มะนาว
ใช้แบบนี้เลยเหรอแม่
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะ
วันละสามพันลูกล้อเล่ง สองสามร้อยลูก
แน
โอ้
่
ไปแล้ว ใส่ปลาร้าหรือยัง
นิดเดียว
แม่ละแม่ค้าก็จะหลงหลงลืมลืมนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะ ไม่ว่ากันนะครับยุ่งยุ่งยุ่ง
อย่ากลัวหนูทำมาสองอาทิตย์ก็กินเลย
เนี่ยถ้าเราใส่ปลาร้าน้อยเราจะเติมน้ำปลานิดนึง
อืม น้องโอ๊ตชิมอีกแล้วนะ
น้องโอ๊ต
ไม่อร่อยก็บอกเขาเติมนะขาดอะไร
ใช่แล้วเปรี้ยวหวานมากเลย
เป็นไงครับ
ได้ครับอร่อย
ได้อีกแล้วนะครับ
ผ่านผ่าน
<laughs> ผ่านนะครับ
โอ๊ตโอ๊ตเอาอันนี้ให้หน่อย หอมแดงค่ะ เนี่ย อืม เดี๋ยวมันเข้ามือ เริ่มหลอนหลอน อ๋อมันเป็นยางเหรอนะสู
อร่อยให้บอกต่อนะครับร้านนี้นะ เป็นอีกหนึ่งร้านยำน่าสนใจนะครับ ตำในครกจบที่เดียวนะ
หมูยอ
ยำในครกจบที่เดียวนะครับ
อร่อยไม่จกตาค่ะ
ฮะ
อร่อยไม่จกตา
อร่อยไม่จกตา
ได้เยอะนะคะต้องมาดูของจริง
<laughs> พอแสดงไปอ่านในคอมเมนต์อยู่
หนูก็ยังงงอยู่หนูให้น้อยตรงไหน
แสดงน้องบีทแอบเข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่ นี่นะ เอฟ ซี นะ คอมเมนต์มาน้องบีทเห็นหมดนะ น้องบีทน้องโอ๊ตจะเห็นกันหมดนะครับ นะของจริงไม่ใช่น้อยเลยนะครับเยอะๆจุกๆเลยนะครับ
ค่ะ ของตัวเองเผ็ดขนาดไหนคะ
ไม่เอาเผ็ดมาก
โอเคค่ะ
นี่ต้องถามลูกค้าได้เยอะไหมครับลูกค้า ฮะ เต็มเลยนะ
สวัสดีค่ะ
เต็มกระปุกเลย เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะไม่กวนน้องบีนนะ
ก็จะได้กลับบ้านเหมือนกันค่ะ
หมดแล้วเหรอ
เรียบร้อยค่ะ
<laughs> เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นยำอะไรน้องบีท
พรุ่งนี้ เอ่อยำรวมๆค่ะมีอะไรใส่ให้หมดอย่างนี้
ยำรวมๆมีอะไรใส่ให้หมด <laughs> อ๋อเป็นครกสุดท้ายนะหมดพอดีเนาะ
ใส่น้ำน้ำตาล หอมมะนาวไหม
น้ำ หอมมาก น้ำปลาร้าก็หอมขนาดใส่แมสยังทะลุแมสเลยนะครับ อันนี้ครกปิดท้ายเลยใช่ไหม
ปิดท้ายค่ะ
กลับบ้านแล้วเหรอ
กลับแล้
กลับแล้วนะครับไม่อยู่แล้วนะน้องบีทว่าหมดแล้วนะครับ
ว หมดแล้วค่ะ อยากอยู่แต่ของหมดแล้ว
อยากอยู่แต่ของหมดนะครับ แบบนี้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะ
น่าหนูชิมไหมล่ะ
น้องโอ๊ตชิมอีกแล้วนะน้องโอ๊ตนะ
โต๊ะสุดท้ายค่ะ
ครกสุดท้ายนะครับ
ขาดเลยไหม ขาดน้ำตาลไหม
ประมาณนิดนึงแล้วก็น้ำตาล
ปลาร้านิดนึงแล้วก็น้ำตาล
อ่ะถ้าเปรี้ยวถ้าเปรี้ยวแล้วโอเค
เปรี้ยวนำใช่ไหมพอดี เราจะกลับบ้านเราเราจะเหลือไว้ทำไม
ใส่ไปให้หมดสิครับ
อืม ดูดิแน่นๆนะคะ
จุกๆเลยนะครับ
กุ้งหอยปูปลา
โปะหอยนางรมเข้าไปอีกนะหอยนางรมก็หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
โอ้ยหมดทุกอย่างแล้วไม่รู้จะอยู่ทำไม
ยำครกจกกีไข่ดิบไข่ดีแฮกกีกลับบ้าน
<laughs> ยำครกจกกี ขายดิบขายดีแหกกีกลับบ้าน
แฮกกีกลับบ้าน
นี่นะโอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะวันนี้หมดแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
น้องโอ๊ตสวัสดีค่ะ